สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรรณนา รอดป่องค่ะ วันนี้ก็จะมา present รูปแบบธุรกิจฟู่ฟ่าทีค่ะ ค่ะ โดยที่มาของฟู่ฟ่าทีนะคะ ฟู่ฟ่าทีเกิดจากความตั้งใจนะคะ ที่อยากให้การดื่มชาไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพค่ะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วในการชงดื่มค่ะ โดยใช้เม็ดฟู่ชาไทยนะคะ ละลายน้ำรอ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ แค่นี้ก็จะได้ชาไทยพร้อมดื่มแล้วค่ะ แล้วก็ช่วยให้ประหยัดเวลาเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ Business Model Canvas นะคะ ก็คือ หนึ่ง กลุ่มลูกค้าของเรานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบดื่มชาไทย คนที่ติดน้ำหวานแต่ว่าเลิกไม่ได้ แล้วก็คนที่ชอบดื่มน้ำหวานแต่ว่าดีต่อสุขภาพค่ะ แล้วก็คนที่ชอบความสะดวกสบาย คนที่แบบเร่งรีบ ผู้ป่วยเบาหวาน หรือว่าคนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าจะเป็นอายุ เอ่อ สิบหกถึงห้าสิบ ปีค่ะ สองนะคะ คือคุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ค่ะ เม็ดฟู่ชาไทยเนี่ยชงดื่มง่ายแค่ละลายน้ำค่ะ แล้วก็เป็นรส เป็นชาไทยที่รสชาติชาไทยแท้ๆ แคลต่ำค่ะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ เพราะว่าเราใช้ความหวานจากหญ้าหวานแทนน้ำตาลค่ะ แล้วก็เป็นใบชาแท้ไม่ปรุงสีค่ะ แล้วก็พกพาสะดวกง่ายต่อการดื่มชงค่ะ สามนะคะ การเข้าถึงลูกค้าก็จะเป็นช่องทาง เอ่อ ออนไลน์ มีช่องทางออนไลน์ ห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ร้านขายยาค่ะ ช่องทางการรับรู้นะคะ ก็จะมีโฆษณาตามสื่อ มีการจ้างพรีเซนเตอร์ แล้วก็การบอกต่อค่ะ สี่นะคะ ความสัมพันธ์กับลูกค้าก็จะมีบริการรับฟังความคิดเห็นลูกค้าหลังการขาย การออกบูธสุขภาพนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นส่วนลด แล้วก็มีเพจออนไลน์เอาไว้พูดคุยกับลูกค้า หรือว่ารับฟังปัญหานั่นเองค่ะ ค่ะ ห้านะคะ แหล่งที่มาของรายได้ รายได้เกิดจากการขายผลิตภัณฑ์โดยตรงค่ะ แล้วก็ได้จากการส่งออกสินค้าค่ะ หกค่ะ กิจกรรมหลักนะคะ เม็ดฟู่ชาไทยของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็การตลาดแบรนด์จุดขายทางด้านสุขภาพ แล้วก็ความสะดวกสบายค่ะ แล้วก็จะมีการวิจัยพัฒนาสินค้าอยู่เสมอ แล้วก็มีทั้งการขยาย เอ่อ ผลิตภัณฑ์ไปทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ แล้วก็มีบริการหลังการขายค่ะ เจ็ดนะคะ ทรัพยากรหลักก็จะมีเงินทุน ใบชา เจ้าของพนักงาน ทีมพัฒนาวิจัยสินค้า แล้วก็ Branding Marketing ค่ะ แปดนะคะ พันธมิตรหลักของแบรนด์เรานะคะ ก็จะมีทีมพัฒนา เอ่อ ผู้ผลิตชาไทยคุณภาพสูงค่ะ ทีมนักวิจัย โรงงานที่มีเทคโนโลยีในการผลิตเม็ดฟู่ เครือข่ายทางด้านการ เอ่อ จำหน่าย แพคเกจจิ้ง แล้วก็บริษัทขนส่งค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ คือโครงสร้างต้นทุนค่ะ ก็จะมีต้นทุนทางด้านวัตถุดิบ แล้วก็การผลิตค่ะ ค่าจ้าง เอ่อ ต้นทุนทางด้านการพัฒนาสินค้า แล้วก็วิจัยสินค้า ค่าเช่าสำนักงาน ค่าเช่าคลังสินค้า ค่าใช้จ่ายในการ เอ่อ ทำการตลาดค่ะ แล้วก็แพคเกจจิ้ง แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือค่าขนส่งนั่นเองค่ะ ค่ะหัวข้อถัดมาก็คือก็คือ ดับเบิลยู เอช question ค่ะ หัวข้อแรกนะคะ Who ค่ะ คนที่จะมาซื้อสินค้าของเรานะคะ จากแบบสอบถามก็คือมีนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการ คนที่ชอบดื่มชาไทย นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ค่ะ อายุก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ปีค่ะ What นะคะ ก็คือเอ่อสิ่งที่ลูกค้าต้องการจากผลิตภัณฑ์ก็คือชาไทยที่ดีต่อสุขภาพ ดื่มแล้วไม่อ้วน สามารถรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ ชาไทยหวานน้อย แล้วก็มีความสะดวกรวดเร็วในการรับประทานค่ะ Why นะคะ ก็คือเหตุผลที่ลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์เราก็คือชาไทยเนี่ยมีความสะดวกต่อการดื่มชงค่ะ ดีต่อสุขภาพแล้วก็พกพาสะดวกค่ะ Whom นะคะ ก็คือใครคือผู้มีอิทธิพลนะคะ ก็คือมีสื่อออนไลน์โฆษณาเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ When นะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อบ่อยตามความต้องการค่ะ หรือว่าซื้อทุกๆสัปดาห์หรือทุกเดือนนั่นเองค่ะ Where นะคะ ซื้อที่ไหนก็จากแบบสอบถามนะคะ ก็มีซื้อที่ร้านสะดวกซื้อออนไลน์แล้วก็ร้านขายยาค่ะ สุดท้ายนะคะ How ก็คือพฤติกรรมที่ทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อของลูกค้านะคะ ก็คือดูจากรีวิวที่มีคนแนะนำค่ะ แล้วก็รสชาติชาไทยแท้ๆที่ดื่มแล้วก็ติดใจซื้อต่อ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสะดวกต่อการดื่มแล้วก็พกพาหรือว่าเอ่อเหมาะสำหรับคนที่รักษาหุ่นรักษาสุขภาพ แล้วก็ทำให้เลือกดื่มผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ค่ะ ต่อมาคือ Business Model Canvas ฉบับใหม่นะคะ ที่ว่าปรับปรุงจากการรับฟังแบบสอบถามจากลูกค้าค่ะ โดยเราเอ่อพัฒนามา สอง หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกก็คือคุณค่าของผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยเราเนี่ยจะมีการเพิ่มชาไทยที่มีระดับความหวานที่หลากหลายขึ้นค่ะ เพราะว่าบางคนมีความชอบที่แตกต่างกัน บางคนชอบหวานมาก หวานน้อย หรือว่าหวานปกติอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากที่จะเพิ่มชาไทยให้มีหลายระดับความหวาน แล้วก็ยังคงความอร่อย แล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ ค่ะ หัวข้อถัดมานะคะก็คือแหล่งรายแหล่งที่มาของรายได้ค่ะ โดยเราเนี่ยจะมีการขยายแหล่งที่มาของรายได้โดยการไปโคกับเอ่อร้านอาหารแล้วก็คาเฟค่ะ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มลูกค้าของเรายังเป็นกลุ่มลูกค้าที่ยังเล็กอยู่ แล้วก็อยากให้ขยายเอ่อช่องทางรายได้ที่มากขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นการรับรู้ของลูกค้าที่แบบหลากหลายได้มากขึ้นเผื่อที่จะตีตลาดต่างประเทศประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากที่พามานะคะก็คือตัวแบบธุรกิจของฟู่ฟ้าทีค่ะ ขอบคุณที่รับชมและก็รับฟังค่ะ